D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ มีคุณผู้ฟังบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเปิดเพลงใหม่ของลูกสาวเหรอคะ เมื่อคืนนั่งดูคอนเสิร์ตของเจ้าหนูเกือบทั้งคืนเลย อ่าเมื่อกี้ก็แวบๆดูเป็นระยะรักเขามากกว่าเดิมอีกค่ะ รู้สึกแบบเดียวกับมัมหมีเลยรักหนูนะลูกนะเป็นเด็กมีความอดทนค่ะสามขวบที่เล่นคอนเสิร์ตได้นานขนาดนี้ ก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ฟังชอบแบบโชว์ช่วงไหนนะคะมันมีหลายช่วงให้น่าเอ็นดูจริงๆแหละคือถ้าใครได้ไปดูเอาว่าก็คงมีความสุข เวลาที่เราเอ็นดูใครสักคนหรือเราชอบใครสักคนแล้วเราไปเห็นเขาแบบอยู่ตรงนั้นนะ เรามีความสามารถเราก็ดูไปแล้วเราก็ปลื้มไปคุณผู้ฟังต่อให้เราส่องอยู่ทางออนไลน์เราก็ เอ็นดูอยู่ดีนี่ชอบวากาวากา <laughs> ก็ชอบหลายตอนนะคะ อันนี้เรากำลังพูดถึงน้องหมีเนย เมื่อกี้เราเปิดฮิวใจเป็นเอ่อ New Release กันไปค่ะ ส่วนชั่วโมงนี้ก็มีจังหวะให้คุณผู้ฟังได้ขยับกันสักนิดนึงในขณะที่อ้อมเปิดเพลงไปอ้อมก็นั่งเปิดดูใน Twitter หรือใน X เนี่ยนะคะไปแล้วอ้อมก็แบบเฮ้ย เขามันมีแบบอันนี้ดูของมติชนเขาขึ้นรูปนักแสดงเกาหลีนะคะ ก็คือคนที่ถ้าใครดูเรื่อง The Moon Embracing the Sun น่ะ ที่คิมซูยอนเป็นพระเอกใช่ไหมคะ เอ่อมันก็จะมีคนที่เป็นองครักษ์ของเขาที่อยู่ติดตัวเขาเลยคือคุณซงแจริมอ้อมจำชื่อเกาหลีเขาไม่ได้ก็ต้องขอโทษแต่อ้อมเห็นหน้าปุ๊บอ้อมแบบเอาพี่องครักษ์ที่รักเจ้าท่านคุณชายแบบว่าไอ้ คุณองค์ชายเขามากๆอ่ะ ปรากฏว่าเฮ้ยเสียชีวิตแล้วอายุสามสิบเก้าอะนะคะก็ ใครที่เป็นแฟนหนังหรือแฟนละครหรือที่ติดตามงานเขาก็ก็อ้อมว่าคงตกใจเอาจริงๆการจากกันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราไม่มีทางรู้เลยค่ะคุณผู้ฟังว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สาเหตุอะไรที่จะทำให้ใครสักคน หรือใครจากไปจากชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นการจากแบบตายจากกัน หรือว่าจากกันแบบเป็นๆเพราะฉะนั้น มันก็ถึงบอกว่า ทำทำทำดีกับคนตรงหน้าให้เต็มที่กับอีกอันหนึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะจากกับใครไปเมื่อไหร่บางครั้งสิ่งหนึ่งคือเราเองก็ต้องถนอมใจเราเอาไว้เหมือนกัน มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาหาอ้อมบอกว่าการที่เราเจอคนที่ทำให้เราไม่พอใจไม่ว่าด้วยสายตาหรือคำพูด เราเลือกที่จะไม่คบเขาต่อแต่คนคนนั้นเขาอายุมากกว่าเราเราผิดด้วยเหรอครับที่เลือกไม่คบต่อหรือว่าต้องไปง้อเขาเพราะเขาโตกว่าครับพี่ ผมไม่สบายใจว่าทำถูกไหมอันนี้ต้องขออนุญาตว่าอ้อมอาจจะตอบอะไรได้ไม่ละเอียดเพราะอ้อมฟังมาแค่ จากการอ่านอยู่ประมาณสามบรรทัดนะคะแต่สิ่งหนึ่งคือ ถ้าเราจะไม่ถึงกับไม่เลือกคบเขาต่อได้ไหมคะแต่แค่พักการพูดคุยมันจะต่างกันไหมสมมติเราตัดสินใจว่าฉันจะไม่คบเธอ มันอาจจะฟังดูตึงๆนิดนึงแต่ถ้าเราบอกว่าช่วงนี้เรายัง ไม่คุยกับเขาก็แล้วกัน เราดีขึ้นวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะคุย มันจะโทนมันจะต่างกันนิดนึงไหมคะคุณผู้ฟังเพราะถ้าบอกว่า ฉันจะไม่คุยกับคนคนนี้แล้วอ่ะความรู้สึกมันอาจจะเป็นแบบตัดทิ้ง ไม่เหลือเยื่อใยและพอวันที่เรารู้สึกจะกลับไปมันก็จะกระจึกกระจักแต่ถ้าเราเปิดช่องว่างไว้ให้ทั้งเราทั้งเขาว่าเออวันนี้เรายังไม่พร้อมคุยวันไหนเราพร้อมเดี๋ยวเราค่อยคุยเราไม่ได้โกรธกันแต่เราพักเพราะตัวเราเองก็มีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเองด้วยนะคะอ่ะอ้อมอ้อมไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรเพราะสาเหตุอะไรแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันพอที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกซอฟต์ขึ้นไหมก็ลองเก็บไปเป็นอีกทางหนึ่งเพื่อพิจารณานะคะเพราะว่า มันไม่มีอะไรหรอกที่ถูกหรือผิดไปทั้งหมดในวิธีของแต่ละคนเพราะมันใช้ได้ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งถ้ามันจะเหมือนกันกับคุณผู้ฟังมันเป็นเรื่องของดอกเบี้ยขอมาเข้าเรื่องเงินแป๊บหนึ่งนะคะเรื่องของความรู้สึกมันมีความแตกต่างแต่ถ้าเรื่องเงินมันคือมันฟิกซ์ไว้อยู่แล้วว่าดอกเบี้ยเท่านี้มันคือเท่านี้ฝากเท่านี้ได้เท่านี้มันเป๊ะๆค่ะ มัน มันเป็นเรื่องของความเป๊ะเลยออมสินเขาเลยเอาใจสายออมโดยการส่งท้ายปีด้วยเงินฝากดอกเบี้ยสูงโปรแรงสุดกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพียงคุณเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะฝากเพิ่มได้ครั้งละ หนึ่งพัน บาทฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มๆไปเลยไม่เสียภาษีคุณสามารถเดินตะระตะระตะระ ไปฝากได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะมันผ่านมาแล้วแต่มันจะดำเนินไปจนถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลนะคะเพิ่มเติมกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะก็ยังไงคุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะ Contact Center ของเราคือเบอร์นี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม และช่วยป้องกันฟันผุด้วยพลังคูณสอง ต้องฟลูโอคาริล
เอ๊ะวันนี้วันอังคารพรุ่งนี้สินะเจอกันค่ะเติ้ลหอมแล้วก็คุณอ่านภูนะคะอยู่ตรงนี้ไปด้วยกันสองชั่วโมงเต็มๆตั้งแต่สามทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มช่วยป้องกันฟันผุด้วยพลังคูณสองต้องฟูโอคาริลค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ต้องบอกคุณผู้ฟังเลยนะคะว่าตอนนี้ตอนนี้เวลากำลังจะหกโมงมันอยู่ที่สี่เอ่อห้าโมงเย็นกับอีกสี่สิบนาทีถ้าคุณผู้ฟังดูผ่านแอปพลิเคชัน เอ ไทม์ ฟังฟิน คุณผู้ฟังจะเห็นว่าท้องฟ้าข้างหลังอ๋อมันมืดแต่มันต้องลบท้องฟ้าเอ้ยลบกระจกออกไปสองชั้นแต่คิดว่าก็ไม่ได้น่าจะสว่างมากนักเพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูหนาวที่บอกค่ะเราเข้าสู่หน้าหนาวอย่างจริงจังสิ่งเดียวที่ไม่มาคืออุณหภูมินะคะนอกนั้นมาหมดเพราะว่าเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกนะคะ ถ้ากรุงเทพเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนั่นแปลว่ามันกำลังจะมิดมิดแล้วนะคะอีกเจ็ดนาทีมันจะวืดแต่ถามว่าตอนนี้มองออกไปไม่เห็นแล้วนะ มันให้ความรู้สึกของความหน้าหนาวแล้ว แล้วมันก็ใกล้มันมันมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเทศกาลที่มันบอกว่ามันใกล้หน้าหนาวก็คือลอยกระทงถูกไหมคะปลายฝนต้นหนาวเพราะฉะนั้นค่ะต้องเข้าไปดูการจราจรนิดนึงก็เข้าไปดูที่สวพเก้าสิบเอ็ดเขาก็เลยบอกว่า งานวัดภูเขาทองกับคุณผู้ฟัง ติดโดยรอบนะคะติดโดยรอบเหนียวแน่นหนึบเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้มีธุระหรือเลี่ยงเส้นทางนั้นได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าจำเป็นก็เอาไปหรือถ้าไม่งั้นในเมื่อมันจะติดแล้ว เข้างานวัดมันซะเลยจบ เอาในเมื่อมันจะติดมันก็ต้องติดให้ได้ประโยชน์เดินเข้างานมันไปซะจบจบไปวางแผนการจราจรให้ดีและอีกนิดนึงก็ต้องวางแผนการจราจรด้วยนะคะเพราะว่า การทางพิเศษเขาแจ้งปิดเบี่ยงการจราจรค่ะคุณผู้ฟังทางพิทางพิเศษเฉลิมมหานครบริเวณทางลงเพลินจิตเหนือนะคะ เพื่อปรับปรุงรอยต่อผิวจราจรตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะในระหว่างสิบห้าพฤศจิกายนนะคะก็คือวันศุกร์ใช่ไหมคะ ถึงยี่สิบสามธันวาคมแต่ในวงเล็บนะคะเฉพาะวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นั่นแปลว่าวันธรรมดายังใช้ได้ปกติเขาจะปิดศุกร์ถึงอาทิตย์โดยเริ่มปิดการจราจรในวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มก็คือยี่สิบสองนาฬิกาและจะเปิดการจราจรอีกทีในวันอาทิตย์ก่อนเวลาตีห้าอ่ะ เขาบอกเอาไว้อย่างนั้นแจ้งไว้เผื่อใครใช้รถใช้ถนนนะคะขออนุญาตลาไว้ตรงนี้ขอให้คุณกลับบ้านเดินทางปลอดภัยนอนหลับให้สบายแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเจอกันสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
อาจจะมีเป็นบางที ที่ฉันได้ทำอะไรให้เธอไม่พอใจอาจจะมีเป็นบางคราว ที่ฉันนั้นเป็นห่วงเธอมากจนไม่มีเหตุผล แต่ยังโกรธ ฉันเลย เพราะฉันไม่คิดทำเธอรู้สึกแบบนั้น ให้โอกาสฉันที โปรดลองให้เวลาฉันอธิบาย กับเธอ ว่าเหตุผลที่ฉันไม่มีเหตุผลก็เพราะว่ารักเธอ ได้โปรดเธอเข้าใจ อยากขอขอร้องให้เธอฟังฉันฟังเสียงที่ก้องข้างใน และเธอจะเข้าใจ ทุกสิ่งฉันทำไปเพราะรักเธอ